นะครับมีอยู่สามเพลงด้วยกันจะเริ่มต้นด้วยเพลงส้มตำนะครับของพุ่มพวงดวงจันทร์ประมาณสามนาทีครึ่งนะครับเนาะต่อด้วยเพลงส้มตำอินเตอร์นะครับของพิสุนรีราชสีมานะครับแล้วก็ปิดท้ายจังหวะมันๆไปเลยกับส้มตำแซ่บเวอร์นะเพลงประกอบละครนะครับฮ้องโดยน้องหมิวสิริลภัส ก่อนจะตำส้มลำๆได้เลยครับต้องไหว้ครูครับลีลามาแล้ว
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแบบนี้ไม่หามี
ชนะเลิศเงินรางวัล หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมด้วยรางวัลได้แก่ทีมส้มตำจาก โอ้โห ฮะ แต่อย่าง <laughs> เอากระถือว่ายาวเต็มที่ ชนะเลิศแชมป์ส้มตำเมืองลีลาสมัยแรกทีม
ที่ไทยลำพูนอำเภอบ้านโฮ่งคนเขาลือเป็นประเพณีวัฒนธรรมสืบกันนานมาชมขบวนแค่หลวงงาน
นั้นเตือนขอรายชื่อทั้งสองทีมกำ ขอรายชื่อทีมแข่งทั้งสองทีมกำของดงปะปินหวานกับของห้วยปักข้ารายชื่อทีมที่เปิ้ลลงทะเบียนไว้เปิ้ลอาจจะมีชื่อทีมเปิ้ลอยู่นะครับ สำหรับการแข่งขันส้มตำเมืองลีลานะครับในงานประเพณีแห่แค่หลวงอำเภอบ้านโฮ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในปีนี้นะครับมีอยู่สามเพลงด้วยกันจะเริ่มต้นด้วยเพลงส้มตำนะครับของพุ่มพวงดวงจันทร์ประมาณสามนาทีครึ่งนะครับเนาะต่อด้วยเพลงส้มตำอินเตอร์นะครับของพิสุนรีราชสีมานะครับแล้วก็ปิดท้ายจังหวะมันๆไปเลยกับส้มตำแซ่บเวอร์นะเพลงประกอบละครนะครับฮ้องโดยน้องหมิวสิริลภัสนะครับเนาะ นะครับเนาะอันนี้ฮือห้าสิบคะแนนเลยนะครับความอร่อยคุณค่าทางโภชนาการต่างๆจะอยู่ที่คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้งห้าท่านครับซึ่งตอนนี้พร้อมแล้วที่จะให้คะแนนกับหมู่เฮาหมู่เฮาก็จัดโต๊ะจัดโต๊ะเตรียมสถานที่เตรียมพร้อมเรียบร้อยทีมแรกนะครับมาตั้งแต่ตีห้า นะครับเนาะนั่นก็คือทีมส้มตำมะปินหวานจากตำบลศรีเตี้ย นี่ครับฝั่งนี้มาก่อนจับจองที่มันห้องก่อนนี่ล่ะนะครับและทีมที่สองครับรวมดาวแซบนัวนะครับจากห้วยปังค่าเขตอบตเวียงการ พร้อมแล้วเชิญประจำที่ครับ ส้มตำมะปินหวานจากบ้านดงปินหวานพร้อมก็ครับอ่าบอกเราจะจัดแถวก่อนนะอ่าจัดแถวแล้วหันเปิ้ลจัดก็จัดห้องนี่เอาตอนนี้เขาซ้อมมาเตรียมมาเต็มที่มีเวลาครับร่วมๆสิบนาทีกับสามผลงานเพลงในการประกวดส้มตำเมืองลีลาขอเสียงกองเชียร์ปรบมือเป็นกำลังใจให้หน่อย พร้อมแล้วเริ่ม มาดนตรีมา ก่อนจะตำส้มลำๆได้นี่ครับต้องไหว้ครูครับลีลามาแล้ว
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแบบนี้วิธีทำก็ง่ายจะบอกได้ต่อไปนี้ มันเป็นวิธีเออพิเศษเหลือหลายไปซื้อมะละกอลูกคอเหมาะเหมาะ สับสับเชาะเชาะ ไม่ต้องมากมายตำพริกกับกระเทียมยอดเยี่ยมกลิ่นอายน้ำปลามะนาวน้ำตาลทรายน้ำตาลสีขาว ปรุงรสให้แซ่บหนอใส่มะละกอ ลงไปอ้ออย่าลืมใส่กุ้งแห้งป่นของดีมะเขือเทศแล้วเอาเอาถั่วฝักยาวใส่เร็วรีเสร็จสับแล้วตียกออกจากครัวกินกับข้าวเหนียว
เอาละครับห้วยปังก้าเริ่มแล้วรวมดาวแซ่บนัวเริ่มควงคกแล้ว
จดจำ
บอกแล้วครับปากไม่แดงไม่มีแรงตำ
ให้มันเถิดนาระวังท้องเมียพัง ขอแซ่บอีก แล้วจะติดใจใหญ่ไก่ย่างด้วยตะไลอร่อยแน่จริงเออ ปรุงรสให้แซ่บหนอใส่มะละกอ ลงไปอ้ออย่าลืมใส่กุ้งแห้งป่นของดีมะเขือเทศแล้ว
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับโอ้โห นี่ ต้องห้วยบางก้าถึงพ่อหลวงถึงผู้ไม่หลวงถึงผู้ช่วยมาถ่ายรูปถ่ายคลิปไปหมด จากนี้ครับจะเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการละครับที่จะไป ชมชิมนะครับกับส้มตำเมืองชมลีลาไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้จะมาชมความอร่อยซึ่งความอร่อยนี้อย่างที่ผมบอกครับห้าสิบคะแนนกึ่งหนึ่งเลยนะครับเนาะนะครับลีลาไปแล้วตอนนี้ชิมแล้วชิมอีกนะครับแสดงว่าต้องติดใจอย่างแน่นอน ท่านท่านเคยทานมาก่อนหรือเปล่าครับส้มตำเมือง ไม่เคยเลยอ่านี่ครับกรรมการเป็นกลางเพราะบอกเคยกินตำส้มเมืองมาก่อน บอกหูจักตำส้มเมืองมาก่อนจิมแล้วเดี๋ยวนี้จะถูกใจรสชาติไหนระหว่างสองทีมนี้ อย่างที่ผมบอกกรรมการห้าคนครับมักหวานมักเค็มมักเผ็ดมักส้มต่างกัน แต่ใครจะกลมกล่อมถูกใจกรรมการ นะครับ ก็เขาพร้อมเลยนี่ทำอะไรเขาปะปุ๊ <laughs> น้ำลายเขาปะปุ๊ละนาย เอาเส้นมาเผื่อห้ากิโลไม่ก่อนครับแต่อย่าเพิ่งต่ำเพิ่งหมดนะ <laughs> นี่เอาละ เอาละเอาละชิมกันเรียบร้อยท่านท้องถิ่นอำเภอท่านเกษตรอำเภอท่านสาธารณสุขอะไรครับ นี่ แต่จะอยู่ที่ทีมไหนครับที่จะคว้าเงินรางวัล หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมถ้วยรางวัลไป คะแนนเชือดเฉือนกันฉิวเฉียด นะครับอย่างที่ผมบอกกรรมการห้าคนเนาะมักหวานมักเค็มมักเผ็ดมักส้มต่างกัน บางคนบอกเคยกินตำส้มเมืองกำลังมากิน ก็เลยอยู่ที่กรรมการทั้งห้าท่านชนะเลิศเงินรางวัล หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมถ้วยรางวัลได้แก่ทีมส้มตำจาก โอ้โห ฮะ แต่อย่าง <laughs> เอากระถือว่ายาวเต็มที่ ชนะเลิศแชมป์ส้มตำเมืองลีลาสมัยแรกทีมดงมะปินหวาน เรียนเชิญเลยครับมารับรางวัลจากท่านนายกครับมาด้านหน้าทั้งทีมเลย นะครับ รับเงินรางวัล หนึ่งพันห้าร้อย บาท เดี๋ยวท่านนายกมอบถ้วยอ่ะเอา นะฮะ <laughs> แสดงความยินดีตัวเองครับนะครับทีมส้มตำจากบ้านดงมาปินหวานนะครับคว้าแชมป์ไปครองรองชนะเลิศครับเงินรางวัล หนึ่งพัน บาทพร้อมถ้วยรางวัลได้แก่ทีมบ้านห้วยปังก้า ส้มตำแซ่บนัว มันดักอาภัยจะครับเออนี่ แบ่งไปทางพุทธสองคนอ่าแบ่งไปทางพุทธสองคน อืม ก็เดี๋ยวจะตามแจกต่อแหมละดงปินหวานบอกก็เดี๋ยวจะตามแจกที่เหลือจะตามแจกหมดเลย นะครับอ่าพร้อมถ้วยรางวัลครับต้องขอบคุณท่านสสรังสรรค์ด้วยนะครับสนับสนุนถ้วยรางวัล ส้มตำเมืองลีลามา ขอเสียงปรบมือกับทั้งสองทีมอ่าเดี๋ยวสองทีมมายืนตั้งหน้านะครับผมขอ